แล้วก็ประเด็นเรื่องกรณี The Icon Group เนี่ยถ้าจำกันได้มันมีประเด็นที่มีการแฉคลิปเสียงกัน นะอ้างว่า จ่ายเงินจ่ายทองเดี๋ยวจะมีคนคุ้มครองดูแลปัดเป่านะวันนี้พรรคพลังประชารัฐมีการแถลงข่าว พันตำรวจโทปิยะตะวิชัย นะที่มีการโจมตีพาดพิง นะว่าบุคคลที่ถูกอ้างว่าเป็นเทวดานะเกี่ยวข้องกับพรรคพลังประชารัฐเนี่ยยืนยันว่าไม่เป็นความจริง นะส่วนนายสามารถเจนชัยจิตวณิชนะก็ไม่ได้เป็น นะ ไม่ได้มีตำแหน่งในพรรคแล้วออกจากพรรคพลังประชารัฐไปแล้ว นะ ส่วนใครที่เกี่ยวข้องนะกับเครือข่ายดิไอคอนกรุ๊ปบ้าง โอ้โหวันนี้โฆษกพรรคพลังประชารัฐนะเล่น ตัวปริศนาอักษรย่อนะ
ค่ะ
บอกว่าถ้ามีเทวดานี่นะ6 คนน่ะไปดูสิคนที่มีความใกล้ชิดอ่ะ มีชื่อย่ออะไรบ้างนะเอาเดี๋ยวลองฟังดูสักนิดหนึ่งนะ
สำหรับเทวดา นะครับผู้ที่เกี่ยวข้องใกล้ๆกับเทวดาก็ยังจะมี บุคคล นะครับที่มีชื่อย่อกอไก่ทอทงสอเสือ ตอเต่าออ่าง รวมทั้ง จ่าบุคคลทั้ง6คนนี้ มีความใกล้ชิด นะครับและเกี่ยวข้องกับนักการเมืองที่ร่วมรัฐบาล นะครับและก็เป็นนักการเมืองอยู่ในพรรคเพื่อไทยเกือบทั้งหมด นะครับไม่ว่าจะเป็นสอเสือฮอนกฮูกและก็ดอเด็ก นะครับเพราะฉะนั้น เดาง่ายๆครับว่าเทวดาอยู่ ข้างหลัง เป็นใคร นะครับและที่สำคัญก็คือ จากประวัติของคุณสามารถเมื่อปี 2557 เป็นผู้อำนวยการศูนย์ร้องทุกข์ของกลุ่มสามมิตร นะครับปี 2557 เป็นผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการร้องทุกข์ของกลุ่มสามมิตร และในปี 2562 นะครับได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ผู้ที่เป็นตัวแปรสำคัญ คือผู้สอบบัญชี The Icon นะครับว่าบริษัท The Icon เนี่ยมีผู้สอบบัญชีและรอด รอดจากการตรวจสอบบัญชีจากสรรพากร มาได้อย่างไร 6-7 ปี ใครหรือบริษัทไหน เป็น ผู้สอบบัญชี แล้วมีความสนิทสนมกับผู้หนึ่งผู้ใด ในรัฐบาลปัจจุบันนี้
นี่คือโฆษกพรรคพลังประชารัฐนะฮะโอ้โหนี่แถลง นะเป็นชื่อย่อนะเป็นปริศนาอักษรย่อ
ค่ะ
นะใครเป็นใครบ้างคุณหมิวรู้ไหมใครเป็นใครเนี่ย
ไม่รู้ค่ะเดาไม่ออกเลย
กอไก่ทอธงสอเสือตอเต่าออ่างจา
อืม
นะแล้วก็มีอักษรย่ออีกสอเสือฮอนกฮูกดอเด็กตอเต่า
ค่ะ
ผมว่าถ้าท่านจะแถลงอย่างนี้นะท่านแจกคู่มือมาด้วย
<chuckles> มิอาจคาดเดาได้จริง
แจกคู่มือมาด้วยนะอันนี้เป็นประเด็นการเมืองแล้วตอนนี้
ๆใช่
นะคือความเห็นผมนะ
อืม
เรื่องนี้เอาตามพยานหลักฐานก่อน ไม่งั้นคดีฟุ้งแล้วสุดท้ายจะรอดหมด
อืมๆ ฟุ้ง อา
เชื่อผม สุดท้ายจะรอดหมด
เพราะมันฟุ้งเกินใช่ไหม
ถ้าตีฟองฟุ้งอย่างเงี้ยไปกันใหญ่แล้วตอนนี้นะแก่นของเรื่องอยู่ที่สำนวนนี่เราพยายามย้ำ
ค่ะ
ถ้าเจตนาจะคืนความยุติธรรมให้กับสังคม
อืม
คืนความยุติธรรมให้กับผู้เสียหาย ต้องโฟกัสไปที่เรื่องสำนวนการเร่งตรวจเส้นทางการเงินการสืบทรัพย์ไปอายัดทรัพย์เพิ่ม
ค่ะ
นะผู้ต้องหา18รายยังมีทรัพย์สินอีกหรือเปล่าที่อายัดเอาไว้ได้ รวมถึงผู้ต้องหาล็อต2จะมีใครยังไงบ้าง ควรเร่งทำตรงนั้น แต่ไม่ใช่มาโยงเป็นเรื่องการเมืองไปกันหมดเลยตอนนี้
ค่ะ
นะสังเกตดูสิมันจะเป็นเรื่องการเมืองเรื่องตัวบุคคลอื่นๆไปกันเยอะแล้ว
ก็จริงนะ
ส่วนถ้ามันมีหลักฐานไปถึง ดำเนินคดีครับไม่ใช่แค่เล่นเกมปริศนาอักษรย่อท่านเป็นฝ่ายค้านพรรคพลังประชารัฐเนี่ย
อืม ค่ะ
ถ้าท่านจะทำงานอย่างพีคุณภาพไม่ใช่มาแถลงแต่อักษรย่อ
ต้องมีหลักฐานมากกว่านี้
ท่านจงเอาหลักฐานส่งไปให้พนักงานสอบสวน
ถูก
มันจึงจะเป็นประโยชน์ถ้าแบบนี้เล่นการเมือง
อืม
อันนี้ความเห็นผมนะ อย่างวันนี้คณะกรรมการกลั่นกรองนะของ DSI วันนี้มีการพิจารณาแล้ว นะคณะกรรมการกลั่นกรองการรับคดีร่วมกับตำรวจสอบสวนกลางวันนี้มีการประชุมกัน แล้วสุดท้าย นะก็เห็นว่าเข้าข่ายเป็นคดีพิเศษ นะเพราะฉะนั้น จะมีการดำเนินการ รับคดี The Icon Group เนี่ยเป็นคดีพิเศษ รองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษร้อยตำรวจเอกวิษณุฉิมตระกูล วันนี้เปิดเผยฮะอันนี้คณะกรรมการกลั่นกรองก่อนนะ ส่วนคณะกรรมการที่มีอำนาจเคาะว่าจะเป็นคดีพิเศษเนี่ยไม่ใช่คณะนี้ จะเป็นอีกคณะหนึ่งซึ่งเขาประชุมช่วงบ่าย
อืม
เดี๋ยวจะมีรายละเอียดมา แต่ถ้ากลั่นกรองไปแล้วในส่วนใหญ่ก็จะไม่พลาดนะ ทำไมจึงเป็นคดีพิเศษนะเห็นชัดว่ามีลักษณะความผิดเข้าข่ายพระราชกำหนดกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน อันนี้คือแชร์ลูกโซ่ภาษาชาวบ้าน
ค่ะ
ตอนนี้มีแค่2ข้อหาคือฉ้อโกงประชาชนกับพรบคอมพิวเตอร์
อืม
แต่คณะกรรมการกลั่นกรองพิจารณาแล้วเห็นว่าเข้าข่ายพรก.กู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนหรือแชร์ลูกโซ่ด้วย นะซึ่งเป็นคดีอยู่ในบัญชีแนบท้ายของกฎหมาย DSI จึงมีมติเอกฉันท์แล้วก็จะเสนออธิบดี DSI รับเป็นคดีพิเศษภายในวันนี้ พยานหลักฐานอะไร ที่ทำให้มั่นใจนะก็คือข้อเท็จจริง และพยานหลักฐานที่ตำรวจสอบสวนกลางนำมาให้ แผนประทุษกรรม คำว่าแผนประทุษกรรมคืออะไรคือรูปแบบวิธีการกระทำของผู้ต้องหา
อืม
ภาษาสำนวนเขาเรียกว่าแผนประทุษกรรม แผนการตลาด ได้จากคอมพิวเตอร์ นี่มีแผนการตลาดหลักฐานที่เจ้าที่มี
ค่ะ
และงบการเงิน รวมถึงพยานหลักฐานอื่นๆที่ค่อนข้างชัด ว่าเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่ นะเพราะฉะนั้นก็จะเสนอนะให้เป็นคดีพิเศษอีกสำนวนหนึ่ง เพราะคดีฐานฟอกเงินเป็นคดีพิเศษไปแล้วก่อนหน้านี้
ค่ะ
นะอันนี้เป็นการแถลงของทาง DSI วันนี้นะส่วนจะมีผู้ต้องหาเพิ่มเติมอีกหรือไม่หรือจะสอบปากคำผู้ต้องหา18คนเนี่ยเพิ่มอีกหรือเปล่าก็จะมีการพิจารณากันหลังจากนี้ครับนะอันนี้ก็คือการแถลงวันนี้นะก็จะเป็นคดีพิเศษแน่ๆถ้าแบบนี้นะส่วนการแจ้งความจากผู้เสียหายตอนนี้ก็ยังดำเนินการรับแจ้งความอยู่โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติทั่วประเทศก็ยังคงดำเนินการอยู่ แล้วก็การติดตามยึดทรัพย์นะก็ยังคงดำเนินการอยู่เช่นเดียวกัน เรื่องยึดทรัพย์เนี่ยจะส่งไปให้ปปง.นะในการดำเนินการต่อไปด้วย อันนี้เป็นรายละเอียดเรื่องคดีวันนี้นะฮะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ